เพลิดเพลินไปกับแสงสีในยามค่ำคืน ชมภาพบรรยากาศของเมืองที่สุดแสนจะมีชีวิตชีวา อิ่มอร่อยไปกับเมนูอาหารรูปร่างแปลกตา ของกินขึ้นชื่อที่พวกเรา ภูมิใจอยากจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้ลิ้มลอง Japan Diaries EP หก Osaka Night Life
I'm to get loud when we act out. Uh, good times and it's just for me.
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Tony KokkuSan Japan Diaries EP หก ในวันนี้ ผมจะขออนุญาตพาเพื่อนๆ เดินเที่ยวไปในยามราตรี ชมแสงสีไปในยามค่ำคืนของเมืองโอซาก้ากันนะครับ เริ่มแรกเลยพวกเราขอมาเริ่มต้นกันที่ Kuchu Teien ที่ตึก Umeda Sky ตรงบริเวณจุดนี้จะเป็นจุดชมวิวเมืองจากมุมสูงที่สวยมากๆมุมหนึ่งเลยนะครับ
But not crazy. Ain't no rat, just here for cheese. Yeah, you fine, but you can't leave. Yeah. Don't keep ties, just keep these trees. Yeah. Got dumped like a dump truck. Yeah. See it in the back, looking from the front. Yeah. You a spice girl, tell me what you want. Like what you really want. Yeah, yeah. Let's blast off like a spaceship. Take you out of this world, oh yeah. Straight to the top, we'll make it. Won't let you down, that's a promise.
พวกเรามาต่อกันที่ HEP Five บริเวณจุดนี้ก็จะเป็นหนึ่งในจุดแลนด์มาร์คหลักของที่นี่ และตอนนี้พวกเราก็กำลังเดินต่อแถว เพื่อที่จะขึ้นไปชมวิวจากด้านบน
Oh yeah, I know what you needin', girl, I'm all yours. Take it to the top, top, top floor. Had that body singing like an opera. Know that you a freak, freak, oh yeah. She gon' let me beat it like a bongo. Crash into me, on me, on me, on me. Know that you a freak, freak, oh yeah. Crash into me, on me, on me, on me.
ตอนนี้พวกเรากำลังเดินกันอยู่ที่ย่านอุระเทนมะ ตรงบริเวณเทนมะ station นะครับ ที่นี่ก็จะเป็นย่านสถานบันเทิงที่เหล่าบรรดาผู้คนจำนวนมากต่างพากันออกมาหาร้านนั่งชิล อุระเทนมะโชชินโดริ ทางเดินที่ตกแต่งไปด้วยโคมไฟแบบดั้งเดิมบนถนนสายนี้
We like cheap thrills, we like screams. Not much sleep on nights like these. Headboards in the background. Known to get loud when we act out. Uh, good times and it's just for me. Put that on me, put that on, uh, uh, oh yeah. I know what you needin', girl, I'm all yours. Take it to the top, top, top floor. Had that body singing like an opera.
และตอนนี้พวกเราก็มากันที่ร้านอิเซกิโกโช ที่นี่จะเป็นร้านอาหารแบบปิ้งย่าง ที่บรรยากาศน่ารักและเป็นกันเอง แถมเพื่อนๆ ยังสามารถพูดคุยกับเชฟได้อย่างใกล้ชิด
Not crazy.
Chicken Sashimi หนึ่งในเมนูแนะนำของที่นี่สำหรับผมเมื่อได้ลิ้มลองรสชาติอาหารของที่นี่แล้ว ผมรู้สึกได้เลยว่าวัตถุดิบที่นำมาปรุงอาหารของที่นี่นั้น ได้ถูกคัดสรรมาเป็นอย่างดี จนทำให้สามารถสร้างสรรค์รสชาติของอาหารได้ออกมาอย่างอร่อยจนน่าเหลือเชื่อ พวกเราได้ลองสั่งเมนูแนะนำอื่นๆของทางร้านอีกมากมาย ต้องขอยอมรับเลยว่า ผมชอบบรรยากาศการรับประทานอาหารของที่นี่เป็นอย่างมาก ความสุขเล็กๆที่ได้พูดคุยกับเชฟและดูเขาทำอาหารอย่างตั้งใจ ช่างเป็นบรรยากาศที่สุดแสนจะอบอุ่น และเป็นช่วงเวลาที่สร้างความประทับใจให้กับผมเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ
Feels good when you bring it right back, baby, put that on me. Oh yeah, I know what you need, and girl, I'm all yours. Take it to the top, top, top floor. Have that body singing like an opera. Know that you a freak, freak, oh yeah. She gon' let me beat it like a bongo. Crash into me, on me, on me, on me. Know that you a freak, freak, oh yeah. Crash into me, on me, on me, on me.
ผมเชื่อว่าถ้าเพื่อนๆดูมาถึงตรงนี้แล้ว เพื่อนๆก็คงจะเริ่มหิวกันขึ้นมามาก และแน่นอนครับ พวกเราคงไม่ยอมให้คลิปนี้จบง่ายๆ เราจะกินกันให้ตัวแตกกันไปเลยนะครับ พวกเรามาต่อกันที่โฮโรมอนนิคุดอนจาโอกาวะโชเทน ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าผมออกเสียงชื่อร้านหรือว่าชื่อของอาหารไม่ถูกต้อง จริงๆ แล้วร้านอาหารประเภทนี้จะถูกเรียกว่าฮาชิโกะ ก็คือจะเป็นร้านอาหารที่เป็นบาร์ให้ลูกค้าเข้าไปกินดื่มนะครับผมตามแบบฉบับดั้งเดิมของผู้คนชาวญี่ปุ่น พวกเรานั้นเป็นคนที่ชอบอาหารปิ้งย่างเป็นอย่างมาก และเนื้อของที่นี่ก็ต้องบอกได้เลยว่า เป็นเนื้อคุณภาพสูง วัตถุดิบต่างๆ นั้นจะถูกคัดสรรมาเป็นอย่างดีเลยนะครับ
Squeeze, don't be mad, yeah, we both got needs. I can't call it, it's up in the breeze. We like cheap thrills, we like screams. Not much sleep on nights like these. Headboards in the background, known to get loud when we act out. Uh, good times in the
และเมนูเด็ดที่พวกเราภูมิใจอยากจะนำเสนอในวันนี้นั้น นั่นก็คือโฮโรมอน เจ้าโฮโรมอนเนี่ยก็คือเครื่องในวัวชนิดหนึ่งนะครับ เมื่อนำมาย่างกินกับน้ำจิ้มแบบนี้แล้ว ผมบอกได้คำเดียวว่าอร่อยโคตรๆเลยครับผม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อกินคู่กับเบียร์เย็นๆนะครับ
Crashing to me, on me, on me, on me. Please, I like grape, but not crazy. Ain't no rat, just sit for cheese. Yeah, you fine, but you can't leave. Yeah. Don't keep ties, just keep these trees, yeah. Got dumped like a dump truck, yeah.
It in the back, looking from the front. Yeah, you a spice girl, tell me what you want, like what you really want. Yeah, yeah. Let's blast off like a spaceship. Take you out of this world, oh yeah. Straight to the top, we'll make it. Won't let you down, that's a promise, girl. On me, yeah, like that, yeah. Feels good when you do it like that, yeah. On me, yeah, like that, yeah. Feels good when you bring it right back, baby, put that on me. Oh yeah, I know what you need, and girl, I'm all yours. Take it to the top, top, top floor. Have that body singing like an opera. Know that you a freak, freak, oh yeah. She gon' let me beat it like a bongo. Crash into me, on me, on me, on me. Know that you a freak, freak, oh yeah. Crash into me, on me, on me, on me. Squeeze, don't be mad, yeah, we both got needs. I can't call it, it's up in the breeze. We like cheap thrills, we like screams. Not much sleep on nights like these. Headboards in the background, known to get loud when we act out. Uh, Good times and it's just for me. Put that on me, put that on, uh, uh, oh yeah. I know what you need and girl, I'm all yours. Take it to the top, top, top floor. Have that body singing like an opera. Know that you a freak, freak, oh yeah. She gon' let me beat it like a bongo. Crash into me, on me, on me, on me. Please, I like crazy, but not crazy. Ain't no rat, just here for cheese. Yeah, you fine, but you can't leave, yeah. Don't keep ties, just keep these trees, yeah. Got dumped like a dump truck, yeah. See it in the back, looking from the front, yeah. You a spice girl, tell me what you want, like what you really want, yeah, yeah. Let's blast off like a spaceship. Take you out of this world, oh yeah. Straight to the top, we'll make it. Won't let you down, that's a promise, girl. On me, yeah, like that, yeah.
ยังยังหรอกครับ ยังไม่หนำใจพวกเรานะครับ พวกเรามาต่อกันที่จนสึโฮโรมอนคือพวกเรานั้นชอบเจ้าโฮโรมอนมากๆเลยนะครับ มากถึงมากที่สุด และในแต่ละร้านนั้นเจ้าโฮโรมอนก็จะมีรสชาติที่แตกต่างกันออกไปทำให้ผมเนี่ยแทบอยากจะลองกินของทุกๆร้านเลยนะครับ
Know that you a freak, freak, oh yeah. She gon' let me beat it like a bongo. Crash into me, on me, on me, On me, know that you a freak, freak, oh yeah. Crash into me, on me, on me, on me.
นอกจากเมนูปิ้งย่างแล้วเนี่ยที่นี่ก็ยังมีบะหมี่เย็นอีกด้วยนะครับผม
Squeeze, don't be mad, yeah, we both got needs. I can't call it, it's up in the breeze. We like cheap thrills, we like screams. Not much sleep on nights like these. Headboards in the background, known to get loud when we act out. Uh, Good times and it's just for me. Put that on me, put that on, uh, uh, oh yeah. I know what you need, and girl, I'm all yours. Take it to the top, top, top floor. Have that body singing like an opera. Know that you a freak, freak, oh yeah. She gon' let me beat it like a bongo. Crash into me.
ผมขอแถมอีกสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับไหนๆก็พากินจนมาถึงขนาดนี้แล้ว ถ้าพูดถึงอาหารปิ้งย่างแล้วเนี่ย นอกจากอาหารปิ้งย่างแบบญี่ปุ่นแล้ว ถ้าจะไม่ลองกินปิ้งย่างแบบเกาหลีเนี่ยก็คงจะไม่ครบรสนะครับ และในบริเวณย่านทรูฮาชิก็จะถูกเรียกว่าเป็น Korean Town ของโอซาก้า พวกเราจึงมากันที่ทรูฮาชิฮอลมอนฮัมโป ถ้าเพื่อนๆเป็นสายชอบกินปิ้งย่างแล้วก็ผมขอแนะนำเลยครับว่าที่นี่ไม่ควรพลาดนะครับ โดยเฉพาะเจ้าฮอร์โมน lunch set ของที่นี่เนี่ยผมรับรองได้เลยว่าเพื่อนๆจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับสำหรับในวันนี้พวกเราก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อน ถ้าเพื่อนๆชอบการเดินทางของพวกเราก็เชิญกด subscribe like share เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับบ๊ายบาย
I know what you need, and girl, I'm all yours. Take it to the top, top, top floor. Have that body singing like an opera. Know that you a freak, freak, oh yeah. She gon' let me beat it like a bongo. Crash into me, on me, on me.